สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง TGV วันนี้เราจะมา spoil Skibidi Toilet อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ มาดูกันจะเป็นยังไงครับ ซึ่งมันมีตอนใหม่นะ แล้วก็จะมีรายการใหม่เข้ามา คือเดี๋ยวผมบอกทีหลัง มา มาได้เวลามา spoil กันแล้ว ก่อนก่อนอื่นเปิดคลิปมาเลยครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหม เราจะมี เราจะเจอ camera มา cameraman สองตัว แล้วก็มีกล้อง ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร มีโดรนสูงๆอยู่ข้างบน นี่ มามาดูกันเลยนะครับ ผมจะ spoil นิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ เอาล่ะครับทุกคน เราจะได้เห็นพลัง ที วี แมนจริงๆแล้วล่ะ พลังตัวตัวที่คนเห็นทุกคนเห็นอยู่ มันมีชื่อว่า Shadow ที วี Man เอาล่ะ ถ้าคนสงสัยคอมเมนต์มาได้นะครับ เอาล่ะ มาดูต่อกันเลยอ๋อ ขออภัยครับ ผมไม่รู้จริงๆว่ามันพูดอะไร แต่ แต่ดูเหมือนว่ามันจะควบคุมพวก Skibidi Toilet ได้ มาดูกันว่ามันว่า Shadow ที วี จะทำอะไรได้อีกอ่า เราจะได้เห็นแล้วนะครับว่า Shadow ที วี สามารถใช้พลังเหมือนกับ Titan ที วี Man ได้เลย แต่ skill ค่อนข้างที่จะโกงเลยแหละครับ ดูดูต่อได้เลยนะครับเอาล่ะครับทุกคน เราจะได้เห็นแล้วว่า Shadow ที วี Man เขาบุกมาที่ฐานต้องมีอะไรสักอย่าง และนี่คือ Easter Eggs และเราจะได้เห็นพวกเหล่า Cameraman และ Speaker Man ที่บาดเจ็บและโดนขังอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ และต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น มาดูต่อได้เลยครับ เอาล่ะครับเราจะได้เห็นว่า นี่นี่แหละคือ Easter egg แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทำไมยังมีมนุษย์หลงเหลืออยู่ และเขาทำไมถึงมานั่ง และก็เหมือนพวกพวก Skibidi ขนาดนี้ มันคืออะไรกันแน่ นี่คือ Easter egg ของคุณดาฟัตบูมครับ